สำนักงานบัญชีเนี่ย key สำคัญก็คือคนที่ต้องทำบัญชีถูกไหมเป็นคนที่มีความสำคัญในธุรกิจนี้ ปีแรกเนี่ยนักบัญชีที่ว่าเป็นหุ้นส่วนพี่เนี่ยเขาไม่ได้ไปต่อกับเรา เราก็คิดว่ามี2ทางว่า1จะหยุดหยุดก็คือเลิกทำนะหรือจะไปต่อแต่ผมเองก็ทบทวนสุดท้ายเราเลือกที่จะไปต่อ
อืมใช่ครับ
หลายครั้งที่ธุรกิจหลายๆคนนะครับช่วงเริ่มต้นปุ๊บและช่วงโตเนี่ยมันดีมากเลยนะแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยพอโตได้ระดับหนึ่งเขาก็มีเงินเยอะแล้วเนาะเขาก็แบบมีเงินมีรายได้เข้ามาทุกเดือนมีกำไรดีใช่ไหมเขาก็หยุดไงหยุดก็คือว่าไม่ได้ต่อยอดไม่ได้พัฒนาแล้วหลังจากนั้นมันก็ลงผมมองนะว่าเป็นช่วงที่จังหวะยากที่สุดก็คือว่าเขาจะทำยังไงให้ธุรกิจเขาอะโตขึ้นไปเรื่อยๆอย่างไม่มีที่สิ้นสุดอันเนี้ยมันเป็นความคิดหรือว่ามันเป็นแบบกลยุทธ์ที่ยากกว่าเริ่มต้นและขายยังไงให้ได้เยอะที่สุดและทำยอดขายยังไงให้ดีที่สุด
อืม
ปัญหาหนักที่สุดในชีวิตนี่นะก็เอาส่วนลูกค้าเราก่อนละกันนะครับช่วงโควิดนี้เป็นปัญหาหนักเลยโควิดเกิดขึ้นปุ๊บแผนการขายเขาอะแผนเซลล์เขาอะไม่ได้ตามเป้าพอแผนเซลล์เขาไม่ได้ตามเป้าปุ๊บธุรกิจเขาไปต่อไม่ได้เขาไปต่อไม่ได้เขาจะต้องมีการลดคนนะครับมีการเลิกทำธุรกิจสุดท้ายผู้ถือหุ้นโหวตกันว่าให้เลิกทำธุรกิจเราก็ค่อนข้างลำบากใจเหมือนกัน
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Enter to Journey นะครับ แล้วก็วันนี้เราอยู่กับพี่ซ้งนะครับ ก็เดี๋ยวรบกวนพี่ซ้งแนะนำตัวคร่าวๆหน่อยครับว่าทำอะไรมาบ้างครับ
ได้ครับผมนะครับซ้งนะครับอภิวัฒน์หวังมีชัยนะครับปัจจุบันนี้ครับทำธุรกิจสำนักงานบัญชีดิจิตอลนะครับก่อนหน้านี้นะครับเริ่มต้นจากเรียนจบเลยนะครับเติ้ลก็คือพี่ก็เป็นเด็กจบใหม่แบบนี้แหละครับแล้วก็อยากทำธุรกิจนะครับตอนนั้น10ปีที่แล้วเนี่ยยังไม่มีคำว่า Startup นะครับแต่เราก็อยากจะเริ่มต้นธุรกิจนะครับเราก็เลยจบทางด้านการเงินมาด้วยนะครับผมก็เลยเปิดเพจชื่อว่าบนกองเงินกองทองโดยการให้ความรู้ทางด้านการเงินการลงทุนแล้วก็เรื่องของวางแผนภาษีส่วนตัวนะครับเป็น personal finance นะครับว่าบริหารการเงินส่วนบุคคลยังไงนะครับทีนี้พอเราเขียนบทความนะครับเรามีเพื่อนนะครับหลังจากเรียนจบเนี่ยก็มีคนสนใจให้การติดต่อเราแล้วก็อ่านบทความของเราเป็นอย่างดีนะครับหลังจากนั้นนะครับก็มีโอกาสได้ดูแลเพื่อนๆนะครับแล้วก็ขยายมาในคนทั่วไปนะครับและสิ่งที่เซอร์ไพรส์มากที่สุดก็คือว่าพอเราดูแลคนเนี่ยไปเยอะๆนะครับแล้วก็จะมีคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจมาเป็นลูกค้าเรานะครับแล้วเขาก็บอกว่าอยากจะให้พี่ดูแลเขาเพิ่มโดยการดูเรื่องของบัญชีภาษีให้กับบริษัทเขานะครับก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นทำสำนักงานบัญชีขึ้นมาแล้วก็สำนักงานบัญชีเนี่ยเราก็เห็นมุมมองทั่วไปก็คืออาจจะเป็นแบบลุงป้าน้าอามาทำใช่ไหมครับแล้วก็เป็นรูปแบบกระดาษเยอะๆอย่างเงี้ยเราเลยมีแนวคิดว่าเราอยากจะเป็นโปรแกรมอยากเป็นออนไลน์อยากแบบ
อืม
paperless 100% แล้วตอนนั้น Startup เกิดขึ้นครับเมื่อปี 2561 ก็เลยเข้าสู่วงการ Startup ทำโปรแกรมบัญชีแล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ยใช้แพลตฟอร์มเราในการทำบัญชีออนไลน์แล้วก็ส่งมาให้นักบัญชีของเราปิดบัญชีหมดเลยนะครับนี่เป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็เป็น
อืม
ที่มาที่ไปของทางพี่ในปัจจุบันนี้ครับ
ครับก็ขออนุญาตถามเรื่องส่วนตัวนิดนึงก็คืออันนี้คือพี่เรียนที่ไหนมาเรียนอะไรมาครับ
ได้ครับ โอเคได้เลยครับก็เดี๋ยวเท้าความไปเลยเนาะว่าเรียนจบม.ปลายแล้วกันม.ปลายเนี่ยที่โรงเรียนพิทยาลัยจังหวัดแพร่นะครับก็เป็นเด็กม.ปลายแบบปกติทั่วไปนะครับเสร็จแล้วครับก็สอบเข้ามช.นะครับคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับเสร็จแล้วเราก็เรียนต่อจนถึง4ปีแต่จุดนี้มันมีจุดพีคจริงๆแล้วเราอยากเป็นคนกรุงเทพนะเราอยากจะมาเรียนกรุงเทพตั้งแต่มหาลัยเลยนะครับแต่ว่าไปสอบที่ไหนอ่ะมันก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่
อืม อืม
<laughs> นะครับแล้วเราเป็นคนเด็กเหนือด้วยนะครับแต่แบบเราล้ากับการที่เดินทางไปกรุงเทพบ่อยๆแล้วเนี่ยพอโครงการเรียนดีมาปุ๊บนะครับส่งผลงานไปสอบสัมภาษณ์ที่มช.แล้วเราก็ได้โควต้าทางภาคเหนือเข้าไปเรียนเลยเราก็
อืม
ปรึกษาครูแนะแนวครับผมปรึกษาครูแนะแนวครูแนะแนวบอกว่าโอเคดีที่สุดแล้วแต่ตอนนั้นน่ะไม่รู้หรอกว่าดีที่สุดหรือไม่ดีที่สุดก็ไม่เป็นไรเลือกตามคุณครูบอกครูบอกแบบไหนก็เอาแบบนั้นแล้วก็เราเป็นคนแรกที่ไม่ต้องสอบข้อเขียนเลยไงก็สอบสัมภาษณ์เสร็จแล้วแล้วก็เข้ามช.เลยก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ไปเรียนเศรษฐศาสตร์ตอนแรกเรียนเศรษฐศาสตร์นี่รู้สึกว่าเรียนแล้วเนี่ยมันอะไรที่มันจับต้องไม่ได้เนาะเพราะว่าเราได้เห็นหลายๆคนตอนที่ไป
อ่า
อบรมค่ายแนะแนวเขาก็จะบอกว่าเรียนเศรษฐศาสตร์นะมันจับต้องไม่ได้เรียนที่จับต้องได้ต้องไปเรียนบริหาร
อืม
มันจับต้องได้เลยเป็นบริหารธุรกิจเป็นนักบัญชีออกมาแต่ผมก็ไปเรียนเศรษฐศาสตร์แต่พอไปกดปุ๊บไปเรียนปีแรกเทอมแรกเลยนะเฮ้ยชอบนะครับพอเรียนมช.เสร็จปุ๊บแล้วก็มาเป็นที่ปรึกษาให้กับเพื่อนๆแล้วก็อยากจะดูแลเรื่องของภาษีด้วยก็ต้องมาเรียนเพิ่มนะครับเป็น mini MBA Taxation สำหรับธุรกิจทั่วไปนะครับการวางแผนภาษีสำหรับธุรกิจทั่วไปที่โรงเรียนภาษีนะครับทุกคน
อืม
search ดูได้นะโรงเรียนภาษีหรือว่า School of Tax นะครับก็เรียน6เดือนนะครับทุกๆวันเสาร์อาทิตย์ครับหลังจากนั้นครับเมื่อช่วงโควิดนี่เองก็ไปสมัครเรียนป.โทเพิ่มนะครับที่คณะบัญชีมหาวิทยาลัยศรีปทุมครับแล้วก็เรียน1 ปีจบอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปนะครับของการเงินเศรษฐศาสตร์
อืม อ่าครับ
บัญชีที่ป.โทศรีปทุมและภาษี School of Tax ก็เลย 3 in 1 เลยครับ
อ๋ออะไรที่ทำให้เราตัดสินใจว่าเราเรียนจบแล้วเราต้องเรียนต่อครับมันมีปัญหาอะไรเข้ามาหรือเปล่าเราถึงรู้สึกว่าเราต้องเรียนต่อ
ครับ อ๋อ จริงๆแล้วอยากจะได้สังคมเพิ่ม เพราะว่าสังคมของนักบัญชีแล้วก็อยากจะมีวิธีการคิดเป็นนักบัญชีเชิงบริหารแล้วก็อยากจะเรียนสั้นๆนะครับก็เลยไปเจอศรีปทุมนะครับแล้วก็1ปีจบจริงๆด้วยนะครับ1ปีจบก็ได้ไอเดียได้มุมมองของนักบัญชีเชิงบริหารเข้ามานะครับเป็นแนวแบบ
อืม อืม
CFO อย่างเงี้ยครับ
เราก็ได้เพื่อน
ได้เพื่อนใช่ครับได้เพื่อนในวงการครับ
เยอะอยู่ อืมครับภาพของงานที่พี่ทำอยู่ในปัจจุบันเนี่ยครับพี่เห็นภาพนี้ตั้งแต่ตอนแบบเรียนอยู่เลยหรือเปล่าหรือแบบตอนเพิ่งจบนี่เห็นเลยไหมครับว่าจะมาทำสิ่งนี้
ครับ เห็นตอนที่เรียนจบนะว่า ตอนที่อายุ 22 เนี่ยเราก็มองเนาะเพราะว่าเราก็มีกระดาษแผ่นหนึ่งแล้วก็มาเขียนตีเส้นว่าตั้งแต่อายุ 22 ไปหลังจากเนี้ยเราจะมีชีวิตยังไงบ้างเราจะมีเป้าหมายชีวิตยังไงซึ่งช่วงนั้นหลายคนก็บอกว่าไปทำงานก่อนหาประสบการณ์แล้วก็ค่อยออกมาทำเองพ่อแม่พี่ก็บอกอย่างนี้แต่
อืม เจ้าของธุรกิจเองมันเสี่ยงนะครับทำไมเราต้องแบบจบมาต้องไปรับความเสี่ยงประมาณนั้นด้วยมันเครียดนะครับ
ใช่ แต่เราก็คิดว่าอายุ 40อะถึงเวลาเรามีประสบการณ์แล้วเราก็ต้องออกมาทำเองอยู่ดี
อืม
จาก 40 ย้อนกลับมาปัจจุบันคืออายุ 22 กำลังคิดว่าถ้าเราเริ่มตั้งแต่อายุ 22 ล่ะความเสี่ยงมันก็น้อยนะคือเสี่ยงแล้วเนี่ยไม่ต้องมีครอบครัวไม่ต้องมีลูกมาเกี่ยวข้องใช่ไหมครับ
อืม เราล้มแล้วคนข้างหลังเราไม่ต้องรับผลกระทบไปด้วย
ใช่พอผมมาอยู่กรุงเทพเนาะผมก็ต้องบอกว่าผมต้องเอาตัวให้รอดถ้าผมไม่รอดผมจะต้องกลับไปช่วยงานที่บ้านอันนี้คือ commitment เลยว่ายังไงเราต้องเอาให้รอดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่มองเห็นภาพก็คือถ้า 40 ความเสี่ยงเยอะมากถ้าออกมานะทั้งลูกทั้งเมียนะต้องมาดูแลแล้วก็ถ้าเกิดเราทำไม่ได้อย่างเงี้ยมันมีปัญหาทันทีเลยครอบครัวเราจะมีปัญหาเราก็เลยเริ่มต้นจากอายุ22 วันนี้ 22 ตอนนี้ 33 แล้วผ่านมา 11 ปีก็เลยมีประสบการณ์พอสมควร ผ่านร้อนผ่านหนาวมานะครับก็เลยธุรกิจก็เลยเป็นช่วงที่แบบต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆแล้วครับแล้วก็ย้อนหลังกลับไปถ้าอยากจะบอกหลายๆคนเนาะก็เป็นจุดตัดสินใจที่ดีนะบางทีเรามองว่าเป็นความเสี่ยงแต่ว่าในช่วงที่อายุน้อยเนี่ยความเสี่ยงมันน้อยแต่ถ้าอายุเยอะเนี่ยความเสี่ยงมันเริ่มเยอะนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งไงที่
อืม
Startup หลายๆคนเนี่ยเด็กจบใหม่มาปุ๊บทำ Startup เลยครับ
อืมครับ
ครับ
ตอนที่เป็นที่ปรึกษาการเงินเนี่ยครับได้จำกัดไหมครับว่าต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะสามารถมาขอคำปรึกษาจากพี่ได้อย่างเงี้ยครับ
ครับ ได้ครับเริ่มต้น 20,000 ก็ดูแลให้ได้
อืม 20,000ก็ดูแลได้
นะครับทุกวันใช่ทุกวันนี้ลอง search หาได้เลยนะบนกองเงินกองทองเนี่ยสามารถที่จะเห็นสมัยก่อนเลยนะว่าแบบมีเงิน 20,000 ก็เริ่มต้นบริหารการเงินได้อย่างเงี้ยติดต่อเรามาได้อย่างเงี้ยครับครับผม
อืมก็คือคนที่เข้ามาปรึกษาพี่เนี่ยคือก็ต้องเข้ามาคุยรายละเอียดกับพี่ว่าเขามี cash flow มีรายได้เข้ายังไงมีรายจ่ายอะไรบ้างแล้วพี่ก็จะออกแบบให้เขาทุกอย่างเลยครบวงจรเลย
ใช่ ถูก ใช่ครับก็มีรายได้เท่าไหร่รายจ่ายเป็นยังไงเก็บได้เท่าไหร่ในแต่ละเดือนปีนึงเก็บได้เท่าไหร่รายได้ในระบบเป็นยังไงบ้างจะเสียภาษีเท่าไหร่ก็บริหารองค์รวมแบบนี้นะครับแล้วเมื่อก่อนเนี่ยก่อนโควิดละกันคือส่วนใหญ่ก็จะไปเจอลูกค้าร้านกาแฟนั่งกินกาแฟคุยกันนะครับรูปเก่าๆยังมีอยู่ในนั้นในเพจ
อืม อืม
Facebook บนกองเงินกองทองนะครับแต่ปัจจุบันคนสมัยใหม่เนี่ยพอหลังจากยุคโควิดเขาก็ออนไลน์บ้างมาเจอเราที่ออฟฟิศบ้างส่วนใหญ่จะ
อืม
แนะนำให้ทั้งในรูปแบบออนไลน์แล้วก็เจอกันที่ออฟฟิศครับ
มีตัวอย่างปัญหาที่รู้สึกว่าประทับใจหรือว่าอันนี้แบบเป็นปัญหาหนักๆที่อยากจะมาแชร์บ้างไหมครับ
โอเคปัญหาหนักที่สุดในชีวิตนี่นะก็ต้องบอกเลยว่าเอาส่วนลูกค้าเราก่อนละกันเดี๋ยวเราค่อยมาส่วนพี่ทีหลังนะครับส่วนลูกค้าเราเนี่ยก็คือช่วงโควิดนะครับช่วงโควิดนี้เป็นปัญหาหนักเลยว่าธุรกิจบางธุรกิจเนี่ยไปต่อไม่ได้นะครับ
อืม
บางธุรกิจเนี่ยเป็นธุรกิจแบบแนว Startup ใช้เงินลงทุนสูง แล้วก็มีหลายหุ้นส่วนพอโควิดเกิดขึ้นปุ๊บแผนการขายเขาอะแผนเซลล์เขาอะไม่ได้ตามเป้าพอแผนเซลล์เขาไม่ได้ตามเป้าปุ๊บธุรกิจเขาไปต่อไม่ได้นะครับเขาไปต่อไม่ได้เขาจะต้องมีการลดคนนะครับมีการเลิกทำธุรกิจสุดท้ายผู้ถือหุ้นโหวตกันว่าให้เลิกทำธุรกิจก็
อืม
take time พอสมควรเพราะว่าเราเป็นที่ปรึกษาให้เขาเราก็ค่อนข้างลำบากใจเหมือนกันเพราะว่าการที่จะหยุดธุรกิจเพราะว่าเราเห็นโมเดลธุรกิจมันดีไงแล้วทำไมเขาหยุดอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นแบบเสียดายแทนเขาอย่างเงี้ยครับอันนี้คือจึงเป็นปัญหาที่ในตลอดชีวิตการทำงานมานะว่าหนักใจแทนเขาแต่ปัจจุบันก็คือเมื่อเขาตัดสินใจปิดไปเคลียร์ปัญหาอะไรก็ตามกฎหมายก็ว่ากันไปนะครับ
อืม เอาที่เหมือนพูดว่ามีปัญหาที่เป็นปัญหาหลักของพี่ด้วยใช่
ส่วนตัวใช่ไหม ส่วนตัวของธุรกิจนี่ก็คือสำนักงานบัญชีเนี่ยต้องถามเลยว่าคีย์สำคัญก็คือคนที่ต้องทำบัญชีถูกไหมคนทำบัญชีพนักงานบัญชีอ่ะคือเป็นคนที่มีความสำคัญในธุรกิจนี้เพราะว่าเขาจะต้องลงบัญชีปิดงบให้ลูกค้านะครับปีแรกเนี่ยเจอบททดสอบเลยครับเพราะว่าเมื่อเริ่มต้นธุรกิจมาปุ๊บเนี่ยพี่ก็ต้องมีการโคหุ้นส่วนกันกับนักบัญชีแต่ปีแรกเนี่ยนักบัญชีที่ว่าเป็นหุ้นส่วนพี่เนี่ยเขาไม่ได้ไปต่อกับเรา
อ่าครับ อืม อืม อืม
แล้วเรามารู้ตอนที่ช่วงที่จะปิดงบประมาณ2เดือนต้องส่งงบทางราชการกำหนดส่งงบประมาณแค่2เดือนเท่านั้นเพราะฉะนั้นดีที่เรามีเพื่อนของผมคนหนึ่งเนี่ยมาช่วยงานแล้วก็เราก็คิดว่ามี2ทางว่า1จะหยุดก็คือเลิกทำนะหรือจะไปต่อนะครับแต่ผมเองก็ทบทวนแล้วก็ปรึกษากับทางภรรยานะสุดท้ายเราเลือกที่จะไปต่อพอเลือกไปต่อปุ๊บเราก็เคลียร์ปัญหาของเรานะครับแล้วก็ปรับปรุงวิธีการทำงานหลังจากนั้นมานะครับเชื่อไหมครับว่าทุกวันนี้เนี่ยก็ผ่านมาได้แล้วก็นึกถึงปัญหาเรื่องนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่บททดสอบเราเลยนะว่ามันจะมีบททดสอบเข้ามาคือจะหยุดเลิกหรือจะไปต่อถ้าไปต่อมันมีทางออกของมันเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะจนถึงทุกวันนี้
อืมใช่ อืม ในประสบการณ์ของพี่ซ้งเนี่ยมีอีเวนต์ไหนไหมที่มันส่งผลกับแบบว่าเป็นจุดพลิกผันของชีวิตเลยเป็น turning point เลยครับ
โอเคพลิกผันแรกเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อประมาณ8ปีที่แล้วพลิกแผนแรกก็คือว่าผมอ่ะพอเรียนจบปุ๊บปี56 57 2ปีเนี่ยยังอยู่เชียงใหม่อยู่ แต่ว่าเรารู้สึกว่าตลาดเชียงใหม่อ่ะมันไม่โต นะครับครึ่งปีในช่วงของครึ่งปีหลังเนี่ยก็คือตั้งแต่ประมาณเดือนกรกฎาคมปี57เนี่ยผมลองยิง ad โฆษณานะครับว่า
อืม
มาเจอลูกค้าที่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ให้ ad เนี่ยมันหาลูกค้า target group ที่กรุงเทพพื้นที่ให้เราเสร็จแล้วเรายังอยู่เชียงใหม่เรายังตอบได้อย่างเงี้ยนะคือเมื่อก่อนเขาเรียกว่า อยู่ที่ไหนก็ทำงานได้มันก็ตรงคอนเซปต์ปัจจุบันนี้เนาะ work from anywhere นะครับ
อืม ครับ ครับ
เสร็จแล้วพอเรานัดลูกค้าที่กรุงเทพปุ๊บเราก็แวะมาเจอลูกค้านะครับจุดเริ่มต้นของการจุดเปลี่ยนก็คือ เฮ้ยตลาดกรุงเทพมันใช่สำหรับเราปี58ผมมูฟมาเลย นะครับ
อืม
เสร็จแล้วพอมูฟมาปุ๊บนะครับก็วิ่งหาลูกค้าแล้วก็ทำคอนเทนต์แบบนี้อันนี้เป็นจุดเปลี่ยนก่อนนะจากคนต่างจังหวัดเนี่ยจากเชียงใหม่นะครับไม่มีฐานตลาดอะไรในกรุงเทพเลยมาอยู่กรุงเทพเชื่อไหมว่าจะต้องลดระดับตัวเองนะอยู่เชียงใหม่เนี่ยมีรถขับนะแล้วก็ ชีวิตแบบ slow life แล้วชีวิตดีมากเลยแต่พอมาอยู่กรุงเทพเนี่ยคือแบบ
อืม
active มากขึ้น
อืมครับ
รถไม่เอามานะเพราะว่าเดี๋ยวค่าใช้จ่ายเยอะ ต้องใช้รถไฟฟ้ารถตู้รถเมล์ในการเดินทางนะครับอยู่แบบเนี้ย2ปีถึงจะเอารถกลับมาใช้นะครับเป็นจุดเปลี่ยนก็คือเอาธุรกิจขึ้นมาละก็คือมี
อืม
cash flow เป็นบวกในแต่ละเดือนนะครับ2ครับจุดเปลี่ยนที่2ก็คือว่าตอนที่ run ออฟฟิศใหม่นะครับพอปี61เนี่ยลูกค้าก็บอกว่าเฮ้ยเราน่าจะโตขึ้นได้กว่านี้นะก็เปิดออฟฟิศใหม่พอเปิดออฟฟิศใหม่เราคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเปิดออฟฟิศใหม่เนี่ยลูกค้าจะมาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆปรากฏว่าไม่เป็นอย่างนั้น
อ้าว
<laughs> ไม่เป็นอย่างนั้นเดิมทีเราไม่มีต้นทุนไงเราแบบอยู่ร้านกาแฟออฟฟิศก็ห้องเล็กๆ
อาครับ
co-working space ทำงานได้แล้วก็ไปเจอลูกค้าที่ร้านกาแฟหลังจากนั้นเรามีออฟฟิศที่มี space ของเราเนี่ย180ตารางเมตรนะครับค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเป็นเดือนละเป็นหลักแสนเลยนะครับแต่เราไม่สามารถ
อืม
generate รายได้ตอนแรกได้ เป็นจุดเปลี่ยนเลยเราต้องหาคิดหาวิธีเผอิญว่าเจอธุรกิจสำนักงานบัญชีนี่แหละเพราะว่าลูกค้าให้เราทำไงให้เราลูกค้าบอกว่าให้เราดูแลบัญชีเพิ่มเติมได้
อืม
นะครับเราก็เลยมาทำธุรกิจสำนักงานบัญชีแล้วก็เผอิญว่าปีที่2เนี่ยถึงจะดีขึ้นแล้วก็เอาธุรกิจนี้อยู่ได้นะครับ
อืม
point ที่3จุดเปลี่ยนก็คือช่วงโควิด
อืม
งานที่ปรึกษาไม่มี เพราะว่าโควิดก็คือแบบอยู่บ้านกันหมดเลย
<chuckles>
<laughs> แต่ไม่น่าเชื่อครับว่าธุรกิจสำนักงานบัญชีเนี่ยทำให้ผมเนี่ยมีรายได้เข้ามามี cash flow ต่อเนื่องเพราะว่าลูกค้าเซ็นสัญญากับเราปุ๊บลูกค้าจะต้องจ่ายค่าทำบัญชีเรา12เดือนในแต่ละปีมันเลยทำให้เป็น
อืม
commitment ว่าเรามีรายได้ในต่อเนื่องในแต่ละปีแล้วก็พาเรื่องนี้ผ่านมาได้ในปัจจุบันนี้ก็เลยทำให้รู้สึกแบบเฮ้ย3เหตุการณ์เนี้ยมันเป็นแบบชีวิตแบบพลิกๆจริงๆเลยนะ
ผมจะให้เปรียบเทียบระหว่าง3อย่างนะครับก็คือการเริ่มต้นทำธุรกิจการดำรงไว้การรักษาธุรกิจไว้เนี่ยกับอีกอย่างหนึ่งก็คือการต่อยอดเนี่ยคิดว่า 3อย่างเนี้ยอันไหนทำได้ยากที่สุด
ครับ ครับ เริ่มต้นดำรงอยู่แล้วก็ต่อยอดใช่ไหมพี่มองนะเริ่มต้นเนี่ยไม่ยาก
แล้วก็ต่อยอด ครับผม อืม
แต่ดำรงอยู่และต่อยอดเนี่ยยากหลายครั้งที่ธุรกิจหลายๆคนนะครับที่พี่ดูธุรกิจเจ้าของธุรกิจมาเยอะนะช่วงเริ่มต้นปุ๊บและช่วงโตเนี่ยมันดีมากเลยนะแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยพอโตได้ระดับหนึ่งเขาก็มีเงินเยอะแล้วเนาะเขาก็แบบมีเงินมีรายได้เข้ามาทุกเดือนมีกำไรดีใช่ไหมเขาก็หยุดไงหยุดก็คือว่าไม่ได้ต่อยอดไม่ได้พัฒนาแล้วหลังจากนั้นมันก็ลงผมมองนะว่าเป็นช่วงที่จังหวะยากที่สุดก็คือว่าพอมันดีแล้วอ่ะเขาจะไปต่อยังไงเขาจะทำยังไงให้ธุรกิจเขาอ่ะโตขึ้นไปเรื่อยๆอย่างไม่มีที่สิ้นสุดอันเนี้ยมันเป็นความคิดหรือว่ามันเป็นแบบกลยุทธ์ที่ยากกว่าเริ่มต้นและขายยังไงให้ได้เยอะที่สุดแล้วทำยอดขายยังไงให้ดีที่สุดแล้วก็เติบโตมาให้ได้เงินเยอะที่สุดอันเนี้ยเป็นการที่วัดใจเลยเพราะว่ามัน
อืม
long term มาหลายปีไงกว่าที่เขาจะต้องพบเจอปัญหานี้แต่พอพบเจอปัญหานี้แล้วเขาไม่มีทักษะเรื่องของการพัฒนาต่อยอดนี่นะไปต่อไม่ได้เลยนะ เพราะว่า
อืม
ทุกๆวันก็ไหลลงเรื่อยๆก็เผชิญกับผลขาดทุนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าเกิดว่าเราต้องการวางแผนที่จะเกษียณเนี่ยเราควรจะมีเงินเท่าไหร่ที่แบบว่าสมมติผมยกตัวอย่างเช่นอายุ35เงี้ยครับอยากจะเกษียณต้องมีเงินประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับ โอเคเกษียณเนี่ยในมุมมองของผมแล้วกันนะผมมองว่าการเกษียณของผมเนี่ยคือการทำงานและการใช้ชีวิตและกันที่ไม่ต้องมายึดติดกับกรอบเดิมๆแล้วก็ไม่ใช่บอกว่า55 60อะอยู่ทำงานเลยนะเพราะว่าอยู่ทำงานแล้วเนี่ยคุณก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ไม่ได้ใช้อะไรมุมมองหรือว่าไม่ได้ใช้ร่างกายของคุณไม่ได้ใช้สมองคุณแล้วไงคุณก็ปล่อยตัวเองให้ทิ้งไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยตามกาลเวลานะแต่ในความหมายของผมอะคือการเกษียณก็คือว่าวันนี้ ไปทำงานเนี่ยออกไปทำงานคือไปเจอคนไปสร้างสรรค์เราไม่ได้แบบว่าถูกบังคับอะต้องไปนะต้องไปนะ8 โมงเลิก5 โมงนะเพื่อจะได้เงินเดือนนะ
อืม
การเกษียณของผมเนี่ยถ้าเกิดใครเนี่ยเจอแบบนี้แล้วเนี่ยที่บอกว่าเฮ้ยทุกๆวันนะเป็นวันเกษียณได้หมดเลยนะครับถ้าเกิดใครค้นพบแล้วว่าคุณไปทำงานโดยที่คุณไม่ถูกบังคับเนี่ยนะคุณออกไปสร้างสรรค์ไปเจอเพื่อนไปเจอสังคมอะไรที่คุณไม่ได้ถูกบังคับนี่นะนั่นคือการเกษียณของคุณที่แท้จริงแล้วนะครับทีนี้เรามาต่อมาว่าแล้วมีเงินเท่าไหร่ถึงทำแบบนี้ได้ล่ะ
อืม
ผมอาจจะบอกว่าไม่ได้มองว่ามีเงินเป็นก้อนเท่าไหร่เพราะการมีเงินเป็นก้อนไม่สู้กับการมี cash flow ในแต่ละเดือน cash flow คือเราถ้าเราทำธุรกิจอย่างผมทำธุรกิจเนี่ยแล้วก็มีทีมงานทำอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเลยนะ cash flow มันก็คือว่าเงินที่รับลบจ่ายและเงินเหลือเท่าไหร่ในแต่ละเดือนนะครับถ้าเรามี cash flow ในแต่ละเดือนอะเหลือเข้ามานะ นั่นก็สามารถที่จะทำให้เราการเกษียณเกิดขึ้นได้แล้วอันนี้ส่วนหนึ่งถ้าเกิดเป็นคนทำธุรกิจแต่ถ้าเกิดเป็นคนทำงานประจำเราเองเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ทำงานแล้วอะเราจะมี cash flow เข้ามาเท่าไหร่ นั่นหมายความว่ามันจะต้องมีพอร์ตการเงินหรือพอร์ตลงทุนของเราที่สร้าง generate รายได้ให้กับเราเข้ามา10 ปีที่แล้วที่ผมเริ่มต้นทำธุรกิจนี้นะครับแล้วก็เป็นที่ปรึกษาการเงินวางแผนเกษียณให้กับทุกคนภาพเมื่อก่อนเนี่ย10 ปีเนี่ยคือเอาเงินไปลงทุนซื้อหุ้นซื้อกองทุนปันผลเพื่อให้ได้เป็น
อืม
passive income แล้วก็สามารถ
อา
retirement ได้คือมีรายได้พอกินพอใช้ในแต่ละเดือนเมื่อเรามีพอร์ตลงทุนที่มากเพียงพอ
อืม ครับ
มากเพียงพออาจจะยกตัวอย่างนะ10 ล้าน
อืม
แล้วก็ได้ยิวอยู่ที่ประมาณปันผลประมาณปีละ 6% 6% ของ10 ล้านก็คือ
600,000 เดือนละ 50,000
600,000 ก็ได้ประมาณเดือนละ 50,000 เราโอเค happy
ครับ
เนาะมี cash flow ในแต่ละเดือนแล้วก็เงินเก็บเราก็ไม่ร่อยหรอ
อืม
ถามจริงๆวันนี้ concept แบบนั้นนะมันยังได้อยู่ไหมนะครับ
ไม่ได้
<laughs> concept แบบนั้นมันยังได้อยู่ไหมคือมันจุดเปลี่ยนเลยนะ turning point ที่แบบจุดเปลี่ยนเลยก็คือช่วงโควิดที่ผ่านมาแนวคิดอะไรทฤษฎีอะไรแบบเดิมๆที่เคยวางแผนการเกษียณมาเนี่ยมันได้ผิดพลาดไปหมดเลยครับ
อืม
มันได้ทำให้ผมมาเห็นสัจธรรมในชีวิตจริงก็คือว่าอ๋อเราก็ไปพึ่งพากับหุ้นบางตัวหรือว่ากองทุนบางตัวไม่ได้มันเลยจะต้องมาพึ่งพาในเรื่องของการบริหารพอร์ตให้มี cash flow พอที่จะใช้ชีวิตในปัจจุบัน และเราจะต้องใช้ร่างกายของเราเนี่ยใช้ความสามารถที่ว่าเป็น professional ของเราเนี่ยทำรายได้ให้กลับมาเป็น cash flow ในปัจจุบัน อันนี้มันยั่งยืนมากที่สุดผสมกันนะ
อืม
เขาอาจจะใช้ผสมกันได้ก็คือว่าจากพอร์ตลงทุนส่วนหนึ่ง จากตัวเองใช้ตัว professional ของตัวเองเนี่ยไปสร้างสรรค์ผลงานแล้วก็มีรายได้เป็น cash flow ออกมาอีกส่วนหนึ่งผสมกันได้นะครับถ้าเกิดผสมกันได้คุณเนี่ยจะมีความยั่งยืนในเรื่องของการเกษียณมากที่สุดเลย เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเกิดวันนี้คุณไปเที่ยว คุณไปใช้ชีวิต เช่นไปหาไอเดีย
อืม
แบบนี้เขาเรียกว่าไปหาไอเดียนะไม่ต้องว่าไปเที่ยวเนาะ
<chuckles> ครับ
สมมติว่าไปหาไอเดียที่ญี่ปุ่น 2 อาทิตย์
อืม
ไปหาไอเดียใหม่ที่ญี่ปุ่น 2 อาทิตย์ไปหาประสบการณ์ใหม่ 2 อาทิตย์ ธุรกิจ run ได้ cash flow ยังมีเข้าทุกเดือนใช่ไหมสองพอร์ตลงทุนของคุณที่คุณวางไว้ว่าจะลงทุนในธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย
อืม
cash flow มันได้กลับเข้ามานะครับก็ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะใช้ชีวิตต่อไปแบบการเกษียณโดยที่ unlimit เลยอายุเท่าไหร่คุณก็ยังดูหนุ่มดูสาวอยู่ เดี๋ยวนี้คนอายุ 50เนี่ยยังดูเหมือนอายุ 30 กว่าๆเลยนะ
อืม ใช่ใช่ครับ
ใช่ ครับ
ในสมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่าเราถามเรื่องเรามีเงินพ่อแม่เราก็จะแนะนำพ่อแม่ปู่ย่าเรานะครับก็จะแนะนำว่าให้เราเก็บออมนะเก็บออมนะแต่ว่า
ครับ
ถ้าเกิดในทุกวันนี้เนี่ยเราเสพสื่อทางออนไลน์หรืออะไรก็ตามแต่เขาก็จะพูดกลับกันก็คือเราไม่ควรเก็บออมเราควรจะลงทุนลงทุนอันนี้คือในฐานะที่ปรึกษาการเงินนะครับมีคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับโอเคเอาท้าความไปก่อนละกันผมก็เคยเหมือนเติ้ลนะที่ว่าพ่อแม่ก็จะบอกว่าให้เก็บเงินเก็บเงินออมเงินเนาะออมเงินเพราะว่าสัญลักษณ์ของการออมเงินก็คือหยอดกระปุก
อาครับ อืมครับ
หยอดเหรียญหยอดเหรียญหยอดเหรียญเป็นแบบการฝึกวินัย
ครับ
นะครับ ทีนี้เมื่อก่อนมันยังไม่มีไงไม่มีเรื่องของการลงทุนการบริหารการfinancial management wealth management การบริหารความมั่งคั่งยังไม่มีนะครับเพราะว่ามีทางเลือกเดียวก็คือว่าเก็บเงินแล้วเต็มกระปุกก็ต้องไปแค่กระปุกฝากเงินที่ธนาคารสมัยก่อน
ครับ
นะครับแต่สมัยนี้นะครับเรื่องของการเงินเนี่ยมันมีเทคโนโลยีมันมีเรื่องของ know how กระบวนการเข้ามามากขึ้นนะครับแล้วมันมีทางเลือกเยอะขึ้นก็เลยทำให้คนในปัจจุบันเนี่ยเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มขึ้นและตัดสินใจทางเลือกที่มีโอกาสมากขึ้นว่าถ้าเขาเนี่ยไม่เอาเงินไปฝากธนาคารเขาสามารถนำเงินตรงนี้ไปอยู่ในช่องทางแบบไหนได้บ้างภายใต้ความเสี่ยงที่เขารับได้และผลตอบแทนที่เขาได้ตามต้องการนะครับก็เลยเป็นเรื่องของการลงทุนเข้ามาแล้วก็การบริหารความเสี่ยงจากการลงทุนนะครับทีนี้เรากลับไปดูว่าแล้วเราจำเป็นต้องเก็บเงินออมเงินอย่างที่พ่อแม่เราบอกไหม มีความจำเป็นอยู่นะครับ
อืม
แต่ให้ใช้หลักก็คือว่าผสมผสาน ส่วนนี้เราอาจจะจัดเงินสมมุติว่าจัดเงิน 30% นะครับจากเงิน 100% ที่เป็นเงินเก็บของเราเนี่ย 30% อาจจะเก็บไว้ที่ออมและอีก 70% อาจจะมาบริหารจัดการว่าส่วนนี้ลงทุนเสี่ยงส่วนนี้ลงทุนไม่เสี่ยงส่วนนี้ลงทุนแบบเสี่ยงกลางๆนะครับก็จะได้ความมั่งคั่งในหลายๆรูปแบบและที่สำคัญปัจจุบันนี้นะครับการลงทุนหลายๆอย่างเนี่ยมันสามารถมา apply ในเรื่องของการวางแผนภาษีเพราะว่าถ้าเกิดคุณจะไปฝากเงินแต่ธนาคารอย่างเดียว
อืม
ภาษีคุณก็ต้องเสียเยอะนะ
อืม
เงินก็ไม่งอกเงยเติบโตอีกนะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมเอามาประยุกต์ใช้กับเรื่องของ wealth management แล้วก็ tax management ครับ
ครับก็กลายเป็นว่ากิจการเกี่ยวกับพวกการวางแผนทางการเงินอะไรอย่างนี้ก็ค่อนข้างมีความสำคัญมากในยุคอนาคตเรื่อยๆเพราะว่าคนก็จะเริ่มสนใจที่จะมาลงทุนมาวางแผนการเงินมากกว่าที่จะเก็บออมเฉยๆใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ ถูกต้องเลยครับ เพราะว่าเงินมันโตได้หลายช่องทางมากกว่า เงินก้อนเดียวกันยกตัวอย่าง มีสมมติว่ามี100,000มีเงินเก็บ100,000ได้โบนัสมา100,000เนี่ยระหว่างเก็บเงินที่แบงก์อย่างเดียวเลยนะ
อืม
กับแบ่งเงินเก็บแบงก์สัก50,000นะครับอีก 50,000มาซื้อกองทุน
อืม
SSF แล้วก็ลงทุนไปด้วย50,000นั่นน่ะได้ลดหย่อนภาษีอีกนะ
อืม
ถ้าเกิดฐานภาษีเขาอะ30%เขาอาจจะได้เงินคืนกลับมา 30%ของ 50,000 ทันทีเลย ก็คือ 15,000 บาท
อืม
แต่ถ้าเกิดเขาเอาเงิน 100,000 บาทเนี่ยอย่างเดียวเลยนะ ไปฝากธนาคาร เขาได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ครับตอนนี้ อาจจะอยู่ที่ประมาณ 2% 100,000 ก็ได้
ไม่ถึง เออครับ 1% กว่า
2,000 หักภาษีไปอีก
อาครับ
15%เหลือ1,000 กว่าบาท
อืม
นะครับ แต่เพียงแค่เก็บแค่ 50,000 แบ่ง 50,000 มาลงทุนซื้อ SSF ได้คืนภาษี 30% ของ 50,000 ก็คือ 15,000 เงินมันโตขึ้นมากกว่าเลยนะ โตขึ้นทันทีเลย โดยที่ไม่มีความเสี่ยงเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะว่าเรื่องภาษีเนี่ย พอวางเงินให้ถูกจุดปุ๊บ
อืม
ภาษีมันได้คืนเลยไง
เวลาเขามีปัญหาเนี่ยบางทีเรื่องทั้งเรื่องยอดตกหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องมาปรึกษาพี่ด้วยหรือเปล่าครับ
ครับ ครับ ใช่ก็ปรึกษาว่าช่วงนี้ยอดขายตกลงเนี่ยทำยังไงกำไรลดลงทำยังไง รวมถึงช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าเอาธุรกิจที่ต่อยอดอย่างเมื่อกี้แล้วกันนะว่า
อืม
ดีแล้วก็โตแล้วก็ตอนนี้มันจะเป็นบททดสอบที่แท้จริงละก็คือขายของออนไลน์บางเจ้านี่นะดีมากเลยในช่วงโควิดแต่ตอนนี้ก็คือว่าอาจจะไม่ได้ต่อยอดอาจจะเริ่มรุ่นดอนละก็มาปรึกษานะครับขาดทุนบางเจ้าก็มีนะครับถ้าเรามีเคสน้อยนะครับเรามีกรณีศึกษาน้อยเนี่ยเราจะยกตัวอย่างให้เขาไม่เห็นภาพ
อืม อืม
แต่เผอิญว่าผ่านมาหลายประสบการณ์ก็เลยยกตัวอย่างให้เขาเห็นภาพก็คือ cheer up เขา สุดท้ายแล้วคือถามเลยว่าอย่างเติ้ลเนี่ยมาปรึกษาพี่เติ้ลเป็นเจ้าของร้านค้าออนไลน์เนี่ย
ครับ อืม
เติ้ลจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้
โอ้ก็คือมาถามที่ สำนักงานบัญชีมาถามที่ปรึกษาการเงินได้
ถามใช่เพราะว่าเดี๋ยวต้องอัปเดตผลประกอบการอัปเดตกำไรขาดทุนอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยต้องถามต่อว่าเอาจริงๆเลยเจ้าของในฐานะเติ้ลเป็นเจ้าของเนี่ยเติ้ลจะไปต่อหรือพอแค่นี้
อืม
ถ้าเกิดแบบยอมแพ้ก็คือพอแค่นี้ก็คือหยุดแต่ถ้าไปต่อฮึบสู้ต่อเดี๋ยวมันมีทางออกของมัน
อืม อืมก็คือเรามาก็มาปรึกษากันมาคุยกัน
ใช่ใช่ครับ
ตอนแรกผมก็เข้าใจว่าที่ปรึกษาการเงินจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับบัญชีเรื่องเกี่ยวกับหลังบ้านอย่างเดียวแต่อันนี้ก็คือเป็นด้านแบบกลยุทธ์กลยุทธ์ของตัวธุรกิจด้วยเลยก็ให้คำปรึกษาด้วยได้อืม
ครับ กลยุทธ์ ใช่ จริงๆแล้วมันคือ mindset นะเพราะว่าหลายคนเนี่ยที่มองแต่ตัวเลขคือที่อื่นเนี่ยผมอาจจะมองว่าหลายคนคิดว่าบัญชีมันคือตัวเลขเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่จริงๆแล้วนัยยะสำคัญของตัวเลขมันมีชีวิตนะ
อืม อืม
เพราะว่ามันมีความเป็นอยู่ของคนมันมีความเป็นแบบอยู่ดีมีกินปากท้องของคนเข้ามาเกี่ยวข้องถ้าวันนี้ธุรกิจเราขาดทุนไปต่อไม่ได้พนักงานของเราอีกกี่คน นะครับแล้วก็ครอบครัวของพนักงานครอบครัวเราอีกล่ะที่จะต้องได้ผลกระทบใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาที่คุยปุ๊บเนี่ยคือคุยที่เจ้าของเลยว่าในฐานะเป็นเจ้าของเนี่ยจะมีแรงบันดาลใจยังไงจะต่อสู้ขึ้นไปยังไงจะมีชีวิตเพิ่มขึ้นยังไงจากตัวเลขที่เห็นออกมาอย่างเงี้ยจะแก้ปัญหายังไงนะครับอันนี้คือคุยกันส่วนใหญ่คุยกันเรื่องนี้ทั้งนั้น <laughs> คุยกันที่เรื่องต่อยอดนะครับสิ่งหนึ่งที่วันนี้ที่เราบอกเลยก็คือเรื่องของ cash flow ถ้าเรามี cash flow เป็นบวก ยังไงอุปสรรคอะไรก็ตามเนี่ยวิกฤตอะไรก็มานะเราสามารถไปต่อได้เพราะว่าภาษาชาวบ้านเรียกว่าสายป่าน
อืม
ใครที่ไปต่อไม่ได้เนี่ยไม่มีเงินสดสายป่านไม่ยาวนะครับก็เลยอยู่ไม่ได้
อืม ครับก็จริงๆวันนี้ก็น่าจะได้ความรู้จากพี่ซ้งค่อนข้างมากแล้วครับสุดท้ายก็อยากให้พี่ซ้งฝากผลงานนิดนึงครับ
ได้ครับก็ฝากผลงานนะครับในทุก channel ของคำว่าบนกองเงินกองทองนะครับถ้าทุกคนนะครับพิมพ์ทั้ง Facebook นะครับ YouTube นะครับแล้วก็ LINE นะครับพิมพ์คำว่าบนกองเงินกองทองเนี่ยจะเจอทางช่องทางทุกอย่างผลงานของผมหมดเลยนะครับก็ฝากให้ทุกคนนะครับติดตามคำว่าบนกองเงินกองทองเป็นที่ปรึกษาทางด้านการเงินบัญชีภาษีให้กับทุกคนและเราเป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มทั้งหมดนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการทางด้านการเงินนะครับฝากผลงานไปด้วยนะครับ
ครับถ้างั้นวันนี้ผมก็จะขอปิดรายการ Enter to Journey เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณพี่ซ้งมากเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับเติ้ลขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ